อะไรอย่างเงี้ย
เด็กเป็นยังไงพี่ไป
แล้วพี่รู้สึกยังไงตื่นเต้นไหมนู่นนี่
สัปดาห์ที่ 2 พี่ไม่กลัวเด็กไงพี่เลยไม่ตื่นเต้นถ้าพี่กลัวเด็กพี่ก็จะตื่นเต้นแต่นี่พี่ไม่กลัวเด็กเลยไม่กลัวแบบ
แล้ว
ไม่กลัวพร้อมปะทะเพราะว่า คือเด็กที่เนี่ย เอายากนะคือดื้อแบบ ดื้อมากอะ สำหรับพี่นะพี่มองนะแต่ถ้าดื้อจริงๆน่าจะดื้อไม่เท่าตอนรุ่นพวกพี่เรียนตอนประถม แต่ด้วยนิสัยพี่เป็นแบบไม่ได้กลัวคนไงมันก็เลยแบบเก็บเด็กง่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบต้องดุบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ด่าเหี้ยสัตว์ออกไปนะไม่ได้พูดกูมึงเงี้ยแต่เป็นแต่แบบจะดุอะเพราะว่าพี่เป็นคนเสียงดังใช่ไหมพี่ก็จะบอกจะนั่งไม่นั่ง
เฮา
เนี่ย ถ้าแล้วคือมันมีกฎว่าห้ามตีเด็กใช่ไหม ถ้าไม่ตีเด็ก ตอนเย็นต้องอยู่กับพี่
เด็กคนนี้ดื้อเหรอ
อยู่เนี่ย ก็อย่างล่าสุด เพิ่งผ่านมาแค่2 วันใช่ป่ะ พี่สอนสุขศึกษาป.5 ป.6 ใช่ไหมแล้วก็วิทยาการคำนวณป.6 แล้วก็ป.1 แต่ทีนี้ ตอนที่พี่บอกว่าให้สอบท่องปากเปล่าพี่ก็สอนพวกมันใช่ไหมแล้วมันชื่อไอ้ภูมิ มันดื้อมันไม่ฟัง พอบ่าย 3พี่เลิกสอนพี่จับมันมาอยู่กับพี่เลยทั้งวัน
อืม
เอาละเริ่มแล้ว เรื่องระบบไหลเวียนโลหิตใช่ปะแม่งก็ท่องง่ายใช่ไหมเพราะพี่สอนเองพี่ก็ต้องท่องได้ฮะ น้ำตาไหล เราก็เลยถามว่าร้องไห้ทำไมเป็นอะไร ก็ครูกดดันผมอะให้ผมทำยังไงอะ
<laughs> ปออะไรคะ
ป.6
อ๋ออู้ปอหก
โหอันนี้เอาเรื่องมึงจำไอ้ภูมิได้ปะไอ้ภูมิไอ้เอิร์ธอะ ไอ้เอิร์ธอะไอ้เอิร์ธที่มันเอาเรื่องมากๆอะ
เออเออเออจำได้แต่ภูมิคนไหนวะลืม
ไอ้ภูมิดื้อๆอะไอ้ภูมิอะเป็นคนแบบดื้อแต่ใจไม่ถึงแต่เอิร์ธเนี่ยเป็นคนใจถึงมากเลย
จำได้แต่ปื๊บ
ชนเลย
เอาแบบ มันเรียนมวยได้หรอมั้งมันก็เลยคิดว่ามันมีวิชาป้องกันตัวไง
<laughs> แต่มาเจอครูคือ
พอแล้วมันมาเจอเราใช่ไหม มันก็เลยแบบ แล้วมันรู้จาก Facebook เราใช่ไหม เราก็ให้เสร็จแล้วทีนี้เราเรียนเทควันโดใช่ไหมมันก็เลยแบบว่ามันเหมือนทำทรงไม่ค่อยกล้าไงก็เลยแบบเอาอยู่ไง
อ่า อืม
มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าแบบถ้าครูใจดีอะเอาเด็กที่นี่ไม่อยู่จริงนะเด็กป.6
อ่ะ เนาะ
อะโหดื้อส่วนเด็กผู้หญิงนี่แบบ
ดื้อเนาะ
ทรงเรามันไม่แรดใช่ป่ะมันออกห้าวทางผู้ชายใช่ป่ะมันเขาก็เลยแบบไม่ชอบเด็กทางนี้ไงแต่จะเตือนเลยถ้าแบบแต่กระโปรงสั้นอย่างเงี้ยเราจะบอกเลยเราอยู่ 6/3 ใช่ไหมจะบอกว่ากระโปรงสั้นไปนะสุกัส ครูไม่ชอบจะใส่แบบนี้วันต่อมาก็กระโปรงตัวใหม่เลย
อืม
ถ้าบอกเราต้องฟังเพราะว่า
อืม
ถ้าเวลาเราแบบ เราโมโหเงี้ยเราก็จะปิดห้องเลย ปิดห้องสอนเลย
ขังอยู่ก็
มันเคยเจอกันแล้วห้องนั้นอ่ะ ก็มีเด็กชุดหนึ่งไปฝึกสอนได้2 สัปดาห์มั้ง เราแบบไม่คิดว่ามันจะรับน้องเราหนักใช่ปะคือว่า มันเป็นเด็กที่อายุเยอะแล้วแต่ว่ามันไม่ค่อยเรียนหนังสือมันเลยซ้ำชั้นใช่ไหม แล้วทีนี้ มันอะตบหัวผู้หญิงอะจนหัวมันสั่นใช่ไหมสั่นแบบหัวสั่นเลยอะ ไอเด็กผู้หญิงคนนั้นมันชื่อไอเฟสแล้วไอเด็กผู้ชายเนี่ยมันชื่อสอนมันอายุ13-14แล้วนะตบจนหัวสั่นเราเลยบอกว่าสอน อย่าทำแบบนี้ครูไม่ชอบเพื่อนเป็นผู้หญิงให้เกียรติเพื่อน ไอสอนมันตะโกนใส่หน้าเราว่าก็มันไม่ใช่แม่ผมนี่ครู
อืม
นี่รอบแรกนะ เราก็อ่ะ หยุดไว้ก่อน รอบที่สอง มันกระทืบไปกอบเกียรติจนลงไปนอนกองกับพื้น
โอ้
บอกแล้วเด็กนี่มันแรง เราห้ามใช่ไหมเราห้ามเราก็บอกว่าอย่าทำเพื่อนครูไม่ชอบ เสร็จแล้วปั๊บ ไอ้สอนมันตะโกนใส่หน้าครูว่าไม่ใช่พ่อใช่แม่ผมนี่เนี่ยรอบสองทีนี้เด็กห้องเราเดินมาชื่อไอ้เกตไอ้เกตมันเป็นเด็กแบบใจถึงมากเลยนะ เป็นเด็กห้องของเขาเองใช่ไหม มีเกตไออาทิตย์ไอเมียสามคนแต่เกตเดินมาคนแรกวันนั้นไออาทิตย์ไม่มาพอดีเกตเดินมาเกตก็เลยถามว่าครูทำอะไรแล้วมันหมดคาบสอนแล้วใช่ไหมแล้วไอสอนอ่ะมันไม่หยุดด้วย ไอเกตเดินมา ไอเกตก็เดินไปเหมือนก็ทำอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแค่เนี้ย
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
แต่ว่าไม่ได้โดนอะไรมากค่ะ
ค่ะ
ไอสอนชกไอเกตอะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้โอนใช่ไหมจนหัวมันโนใช่ไหมแล้วทีนี้เราเป็นห่วงไอเกตใช่ปะเรายอมรับว่า เราอะนิสัยไม่ดีคือถ้าเรารักเด็กคนไหนเราก็จะรักแต่คนนั้น
อืม
อันเนี้ยอย่าทำตามนะมันไม่ดี เราก็เลยว่าไอสอนอะเราว่าแรงนะเพราะเราเป็นคนพูดคำหยาบใช่ปะแต่เราไม่ได้ด่าเราพูดว่า
อืม
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมฮะสิ่งที่สอนทำอะมันถูกหรือไง แล้วเราก็พูดว่ามึงจำไว้นะมึงอย่าคิดว่ามึงเก่ง เพราะถ้าเมื่อไหร่กูหมดจากความเป็นครูที่เนี่ยมึงเจอกูมาอย่างนี้เว้ยมันก็แบบ หน้ามันก็เจือนลงใช่ปะ แล้วทีนี้ เราก็แล้วทีนี้เรื่องมันเหมือนไฟลามทุ่งเว้ย ครูประจำชั้นเราอะก็มาใช่ไหมนั่นแหละลงไปพูดหน้าห้องผอ. ผอ.ได้ยินตายหาแล้วกูสัปดาห์ที่สองไม่ได้ครูพูดแบบนี้พูดว่ามันเลยพูดว่า
ว่าครูพูดแบบนี้
พี่สอน ต่อยพี่เกตครับ เด็กมันพูดมันเรียกสอนนะพี่สอนต่อยพี่เกตครับ
อืม
เรียบร้อย โดนผอ.เรียกเลยเป็นในคาบของเราใช่ไหมเราก็ลงไป
อ๋อ
ผอ.ก็เลยตำหนิเราว่า เป็นครูอ่ะ นั่นแหละอย่า เข้าข้างแต่เด็กตัวเองให้ทำตัวเป็นกลางเพราะเราเป็นครูแล้วนะถึงเราจะเป็นแค่ฝึกสอนใช่ไหมตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันเนี้ยเราก็ยังรักไอ้เกตนะไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ แต่เราอะลดอคติจากไอ้สอนลงเพราะว่าอาจารย์อภิชาส่งคลิปหนึ่งให้เราดูอาจารย์ส่งให้ดูยัง
คลิปอะไรคะ
เดี๋ยวไปถามอาจารย์ดูว่าคลิปอะไรแต่ให้อาจารย์เป็นคนส่งเองใช่ไหม
ค่ะ
ไปส่งเลยไปถามเลย
อาจารย์จะจำได้ไหม
อันนี้เราก็เลยแบบว่า อาจารย์ให้มาปรับใช้ใช่ไหมว่าเนี่ยไม่ได้ปรับที่ตัวเราแต่ให้ปรับไม่ได้ปรับที่ตัวเด็กแต่ให้ปรับที่ตัวเราใช่ไหม มันต่อมา เราก็ถามมันว่า เป็นยังไงบ้างกินข้าวหรือยังวันนี้ใช่ไหมคือพูดแต่ในใจยังเกลียดนะ
อ๋อ
อยากจะลองดูว่าวิธีของอาจารย์อภิชาใช้ได้จริงไหมใช่ไหมแค่อยากลองดูนะไม่ได้คิดจะทำ ทีนี้เราก็เลยแบบว่า ก็เลยถามพอทีนี้ ไอ้สอนพฤติกรรมมันเปลี่ยนไปวะ เราเพิ่งรู้แล้วว่าสิ่งที่มันทำอ่ะคือการเรียกร้องความสนใจอ่ะให้ครูอ่ะอย่างเราอ่ะสนใจเขามันอาจจะกลัวครูที่เป็นครูจริงโดยที่ไม่ใช่ครูนักศึกษา เรียกร้องความสนใจพอทีเนี้ยเราสนใจมันใช่ไหม มันก็ตั้งใจเรียนมันก็จะตอบถึงจะกวนประสาทไปบ้างในบางเวลา ทีนี้มันก็จะเดินผ่านหน้าห้อง 6/3 ตลอดเวลาไป8 รอบวันนั้น เราอะเห็นแล้วมันเดินแต่รอบที่5ใช่ไหมพอไม่ได้นั่งตรวจงานเด็กเราก็ชำเลืองอ้าวมันจะเดินทำหาเลยวะไม่ได้สนใจนะทีนี้อาจารย์เข้ามาอาจารย์ถามว่า มันชื่อจริงชื่ออะไรไม่รู้วะอาจารย์เรียกมันมาถามว่าทำไมเดินไปไหนไปเข้าห้องน้ำครับ แล้วรอบที่8มั้งเราก็เลยเดินออกไปรอหน้าห้องแล้วเราถามสอนมาทำอะไรลูก มาเข้าห้องน้ำครับแล้วก็เลยถามสอนว่าสอนกินข้าวหรือยังกินแล้วครับ แล้วสอนจะไปไหนต่อไปเรียนครับ หลังจากวันนั้นสอนเดินผ่านหน้าห้องเราเราต้องออกไปทักสอนเสมอ เพื่อไม่ให้สอนเดินไปเดินมาเพราะเรากลัว ไอ้เกสเด็กห้องเราอะออกไปกระทืบไปสอนเพราะมันเป็นฝั่งป.6 ป.5 ป.6 มันแยกฝั่งกันมันมี6ห้องไงป.6 3 ป.5 3เรากลัวสอนโดนกระทืบใช่ไหม ต้นเหตุมันมาจากเรา เดี๋ยวเด็กเราจะไม่พอใจ นี่ หลังจากนั้นเราก็ต้องแบบ คือถ้าใครจะออกฝึกสอนอะ ต้องปรับตัวกับเด็กมากๆเนาะปูเนาะในห้องเรียนอะ ในห้องเรียนใช่ไหมเราคุยกันก็จริงนะแต่มันจะมีแต่เพื่อนใช่ปะ แต่พอเราไปหาเด็กอะมันไม่ได้มีแต่เพื่อนเรานะมันร้อยพ่อพันแม่นะแล้วผู้ปกครองโคตรแรงเลยคือลูกกูถูกอะมึงผิด แล้วต้องเอาเด็กถ้าเอาเด็กไม่อยู่เด็กก็จะแบบเล่นหัวเลยอะคือพูดจาแบบ ไม่ได้กลัวเวลาเข้าสอนเงี้ยเด็กก็จะไม่ฟัง ต้องเอาเลยต้องเอาให้อยู่เลยต้องแบบ1 ชั่วโมงอะ ถ้าแบบได้อบรมนะมึงไม่ต้องเรียนแล้วมึงเก็บหนังสือเลยเดี๋ยวจะเป็นเหมือนไอ้ภูมิร้องไห้เอาแบบนั้นอะ นี่ป.6 นะป.5 ก็ดื้อแต่ไม่มากป.6 มันเริ่มมีความคิดของตัวเองไง12ป.1 ก็ฟังอยู่ แต่ป.1 ดุตะวันนิดเดียวมันก็กลัวใช่ไหมมันก็จะแบบ อย่างเงี้ย เขาเป็นคนเสียงดังไง ถ้าพูดปกติก็ดังอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าได้ตะโกนนะ เด็กก็จะอยู่อย่างนี้เลยกลัวมันจะกลัว แล้วก็ป.5 ป.5 ให้สอนป.6 นี่เอายากหน่อย เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงเนี่ยสอนอยู่ พอให้ทำงานเสร็จนะ ลุกขึ้นมาเต้น TikTok เดินถีบสักที มึงต้องให้เกียรติครูผู้สอนหน่อย แต่พอแบบรู้ว่าเราไม่พอใจใช่ไหมเด็กก็จะหยุดนะหลังจากวันนั้นก็จะไม่ทำ นี้เวลาเราเข้าสอนถ้าไม่นั่งนะลุกนั่ง40 ทีไอสอนโดนแล้ว80 ทีวันนั้นขาลอยเลยลุกไม่ขึ้นเลยทีเนี้ยนั่งไม่ลุกเลยมึง โดนหมด มันก็แค่นี้เนาะเพิ่งฝึกสอนมาแค่เดือนเดียวไม่ได้แบบไม่ได้เยอะ
แล้วเวลาเด็กมีพฤติกรรมที่มันเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคอะแก้ยังไงคะอย่าง TikTok อย่างเงี้ย
ก็เรียกมาบอก
พูดยังไงเรียกบอกเลยว่าไม่ชอบ
มานี่ ก็จะเรียกมาอย่างเงี้ย
อืม
เพราะเขาเป็นคนพูดไม่มีหางเสียงใช่ป่ะ จะมีหางเสียงเฉพาะครูอาจารย์แค่นั้น
ค่ะ
อยู่เป็นไงเลยรู้ว่าต้องพูดกับใครยังไง
<chuckles>
มานี่ดิอย่างมันชื่อชมพู่พูดมาดิ มันก็ถามครับครูการ อย่าเต้น TikTok ครูไม่ชอบจะแรดก็แรดให้ถูกเวลาค่ะหลังจากนั้นไม่เต้นอีกเลยเพราะเราแบบเราเวลาเราพูดเราไม่ได้แบบ
อืม ไม่ได้เล่นอืม
ยิ้ม จะแบบพูดหน้านิ่งๆไงเพราะเขาเป็นคนดุใช่ไหมล่ะแบบมันจะหยุด หลังจากวันนั้นเต้นไม่ออกเลยแต่ พอเลิกเรียนก็จะพากันจับกลุ่มเต้นเหมือนเดิมอันนั้นก็คือเวลาส่วนตัวของพวกมันแล้วแต่ในชั่วโมงมันต้องเรียน
อ๋อก็คือสนุกสนาน อืม
เพราะเราสอนสุขศึกษาไงมันไม่ได้เนื้อหาเยอะ แต่ว่าถ้าจะลงรายละเอียดเนื้อหาต้องแบบ คาบต่อไปอ่ะคือการวางตัวกับเพศตรงข้ามแล้วอะ
อืม
ทีนี้ก็จะดูแล้วว่า เป็นยังไงแล้วอะ
อืม
พฤติกรรมเสี่ยงอะไรพวกเนี้ยต้องสอนอย่างนี้แล้วอะเพราะเด็กป.6 นะท้องก่อนวัยเยอะ และเด็กที่นี่นะผู้ชายเยอะ
เยอะกว่าผู้หญิง
โอ้เยอะกว่าผู้หญิงเยอะ ห้องเขาอะมีผู้หญิง5 คนผู้ชาย15
อืม โอ้โฮ
โอ้โหหันไปทางไหนมีแต่ผู้ชาย
โอ้
ดื้อมาก ตึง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 อย่างเงี้ยแม่งวิ่งอย่างเงี้ย แต่ว่า ถ้าดื้อๆหน่อยก็ต้องเรียกมากลางวันก็ต้องแบบมานั่งกินข้าวกับครู อย่างอาจารย์ชวีวันแกก็จะช่วยอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นฝึกสอนใช่ปะถ้าเราเข้าไปยุ่งมากเราก็จะโดนผอ.ว่า
อืม
เพราะผอ.จะเอาเด็กเป็นศูนย์กลางไม่ใช่เอาครู
อืม
ต้องแบบดูอย่างนั้น
อืม
จะถามอะไรอีก
แล้วอย่างเวลาในห้องอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคาบแรกที่เราเข้าไปแล้วสมมุติเด็กยังไม่เรียบร้อยเราบริหารยังไงหรือว่า
มันทะเลน
มันแบบยังไม่พร้อมที่จะเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเตรียมความพร้อมยังไงคะ
เข้าไปคาบแรกเหรอก็เป็นตัวของตัวเองเลยก็คือแบบเราอย่าไปแอบอะอย่าไปแอบว่าแบบ คือไม่ใช่ไปแอบแต่ไม่ใช่ไปเล่น ไม่ใช่ไปแบบสวัสดีเด็กๆอย่างเงี้ยไม่เอา
อืม
แบบไปแนะนำตัว มาจากไหนสถาบันอะไรเอกอะไร
อืม
หนูชื่ออะไรแนะนำตัวให้ครูฟังหน่อยครูอยากฟังเป็นมิตรกับมันก่อนอะ
อืม
แล้วมันก็จะแบบมันก็จะหยั่งเชิงเราอยู่นะเว้ยคาบแรกไม่มีใครรู้นิสัยเด็กหรอกมันจะหยั่งเชิงเราเงี้ย
อืม แบบเอ๊ะยังไง <chuckles>
พอคาบ2ลายจะออกเนี่ยปัจจุบันคาบ6แล้ว
ออกแล้ว
รู้หมดแล้วรู้แต่คาบ3แล้ว
ก็แต่ละคนใช่ไหม
แต่ยังมีบางคนนะที่ลายยังไม่ออก ดูยาก ดูยากมากๆเลย บางคนก็ทำตัวแบบเรียกร้องความสนใจแบบเงียบๆอะงานไม่ทำเพื่อให้ครูเดินไปหาบ่อยๆแต่บางคนก็แบบ
อืม
ดูเหมือนมันพูดมากนะเหมือนผีจ่อปากมาพูดเลยนะแต่พอเวลาให้สอบ แม่งได้เต็มเฉยเลยว่ะ คือแม่งเก่งอะตรงจุดนั้นอะ
อ๋อ
แล้วก็จะถามว่าผมเก่งไหม
อ๋ออยากให้เราชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะเดินมาถาม ก็บอกว่าเก่งดิไม่คิดว่าจะทำได้พูดจริงปะเนี่ย ก็จะถามอย่างงี้ไอ้มิวสิก
<chuckles> ดีใจ
พูดจริงเปล่า
<chuckles>
อย่างไอ้ภูมิอะตั้งแต่วันนั้นอะ มันจะมาหาเขาทุกกลางวัน เพื่อมาบอกว่าผมท่องได้นะระบบไหลเวียนโลหิต ทีนี้มันก็จะแบบสนิทกับเขาแล้วไงสนิทใช่ไหม อย่างวันนี้ก็เหมือนกันเดินมาหา ผมท่องได้นะใช่ผมท่องปะ ก็กลัวมันเสียน้ำใจใช่ไหมเราก็บอกอ่ะท่องมา
เออ
ก็ยืนฟังมัน3 นาที และทีนี้มันก็จะถามต่อว่าผมเก่งปะ อย่างเงี้ย
อืม
แววตามันบอกว่ามันแบบดีใจที่ท่องได้เราก็แบบเก่งครูว่าแล้วว่าภูมิทำได้มันก็บอกมาอีกดีมาอีกดีผมท่องให้ดู
แบบภูมิใจ อ๋อพร้อมรับเลย
แค่นั้นอะ แล้วแต่ จัดการไม่เหมือนกันนะป.1 2 3 4 5 6เราเจอแต่ป.1 5 ป.6